สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อมจอ แอล อี ดี aconatic สี่สิบ เอช ห้าห้าสองสี่ มาดูอาการกัน จะสังเกตว่า หน้าจอ จะกระพริบ สองนาที ประมาณสองนาทีเครื่องดับ คล้ายๆเป็นหลอดแบ็คไลท์เสีย เดี๋ยวเรามาดู วงจรก่อน สังเกตดู มันจะมี ซีบวมครับ ปูดเลย เดี๋ยวลองวัดไฟ ป้อนหลอดแบ็คไลท์ ไฟออกนะ อืมเปิดเครื่อง ไฟหลอดแบ็คไลท์ต่ำครับ ประมาณสามสิบห้าโวลต์ ปกติน่าจะห้าสิบหกสิบโวลต์ ไฟวัดได้สามสิบห้าโวลต์ มีซีบวมตัว ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยครับ ไม่ต้องวัด โละไปเลย สามตัวนี้ เป็น พี อี ซี สอง พี อี ซี สาม พี อี ซี สี่ เปลี่ยนเลยครับ โละเลย บวมแล้ว เป็น C สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร สิบหกโวลต์ มาวัดไฟป้อนหลอดแบ็คไลท์กันครับ ตั้งสเกล ดี ซี สองร้อยห้าสิบ ตั้งสองร้อยห้าสิบ ไฟขึ้นมาเป็น สี่สิบสองโวลต์ ตั้งห้าสิบ ตั้งห้าสิบ ไฟขึ้น สี่สิบสองโวลต์ สี่สิบสองโวลต์ ขึ้น เดี๋ยวมาลองภาพกัน ครับ วัดไฟได้ ไฟป้อนหลอดแบ็คไลท์ ได้ สี่สิบสอง โวลต์ ขณะเสีย วัดได้ สามสิบห้า โวลต์ ตอนนี้มาลองภาพกัน ตอนนี้ซ่อมเสร็จเราประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองภาพกัน ภาพชัดเจนดี ไม่กระพริบ สรุปการอาการเสียเกิดจาก ไฟเลี้ยงหลอดแบ็คไลท์ตก เนื่องจาก พี อี ซี สอง พี อี ซี สาม พี อี ซี สี่ ก็ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ภาพใช้ได้ ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ